คุณผู้ชมจ๋าตอนนี้เนี่ยเราดูได้มือถือรุ่นใหม่มาจากทาง vivo นะคะซึ่งเมื่อกี้ที่ดูมองมือถือเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการใส่ชิปเซ็ตตัวใหม่ที่ชื่อว่า Snapdragon 460 ค่ะ Snapdragon 460 เอ๊ะมันเป็นยังไงนะประสิทธิภาพจะเป็นแบบไหนแล้วเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะสดๆร้อนๆค่ะ vivo Y20 ก็สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek ในวันนี้เราอยู่กับ vivo Y20 นั่นเองนะคะแล้วดูในทำการแกะกล่องให้ผู้ชมได้ดูกันณบัดนี้พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าสเปคเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสิ่งนี้เป็นพรีวิวนะคะไม่ใช่รีวิวดังนั้นอะไรลึกๆเช่นพี่เล่นเกมผมดูหน่อยครับไม่เห็นเล่นเกมผมดูเลยกล้องถ่ายสวยขนาดไหนไม่เห็นถ่ายผมดูเลยอันนั้นจะต้องรอรีวิวนะจ๊ะอันนี้เป็นแค่พรีวิวแกะกล่องเท่านั้นเองนะคะกล่องนี้เปลี่ยนแบบมาเลยนะคะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวนี้แบ่งเป็นครึ่งขาวครึ่งน้ำเงินแบบนี้สวยดีเหมือนกันนะนดุดว่ามันก็ดูมินิมอลดีนดุดชอบนะคะอ่ะเหมือน vivo ไงที่จ่ายราคาพอเหมาะแต่ให้มาสเปคมากเหลือเกินโอ้โหขายตรงขายตรงนะคะเราได้รับสปอนเซอร์เครื่องมาจากทาง vivo นะคะแต่ถึงอย่างไรก็ยังไว้ใจได้ดุดได้เสมอนะเพราะทาง vivo เองเนี่ยเขาก็ให้สิทธิเราเต็มที่เลยที่จะรีวิวนะดังนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเปิดข้างในมาคุณดูแม้กระทั่งกล่องตรงนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันคือมันผมดูดีมากดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะเปิดมาแล้วรู้สึกว่ามันดูน่าใช้ขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เป็นสีขาวๆจืดๆเนาะด้านในก็จะมีเคสยางให้เรา1อันนะคะในกล่องของเรานั่นเองแล้วก็ในตัวเครื่องนะคะมีอะไรบ้างตึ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 งสีดูได้มาวันนี้เป็นสี Dawn White แปลว่ารุ่งอรุณนะคะ Dawn White ก็คือ สีขาวยามรุ่งอรุณ <laughs> แบบประมาณนี้เลยนะเอาเป็นว่ามันดูสวยงามดีแล้วกันนะคะตัวกล้องของ vivo นี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมๆเอกลักษณ์ชัดเจนนะคะในรุ่นปี 2020 นี่จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนี่คุณผู้ชมดูตัวเครื่องสวยไหมล่ะเอาล่ะเดี๋ยวดูจะพูดสเปคไปพร้อมกับพาทุกคนไปดูเครื่องนี้กันแบบใกล้ชิดมากขึ้นแล้วกันนะไปสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่อย่าง Snapdragon 460 นั่นเองนะคะตัว Snapdragon 460 นั้นเปิดตัวมาช่วงต้นปีนี้นะคะ 2020 แล้วก็มีข่าวว่าหลายๆแบรนด์นะคะในราคาระดับปานกลางนั้นจะนำมาใช้กันนะคะโดย clock speed เขาจะอยู่ที่ 1.8 GHz นะคะใช้สถาปัตยกรรมแบบ Kryo 240 นะคะแล้วก็ตัว GPU เนี่ยจะเป็นแบบ Adreno 610 นั่นเองรองรับทั้งตัวของ 4G นะคะแล้วก็ตัวของ AI นะคะในการช่วยประมวลผลในการทำงานอีกด้วยสถาปัตยกรรมตัวนี้นะคะจะอยู่ในระดับ 11 นาโนเมตรนั่นเองตัวเครื่องนะคะด้านหน้าเนี่ยจะใช้เป็นกระจกนะคะเพราะเป็นหน้าจอเนาะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะคะแต่เป็นพลาสติกที่มีความเงางามแล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยก็จะเป็นตัวของพลาสติกเช่นกันนะคะน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่192 กรัมนะและความหนาเนี่ยอยู่ที่ 6.4 มิลนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่มันน้ำหนักดูเยอะนิดนึงเพราะแบตเตอรี่เขาเยอะนะคะ 5,000 มิลลิแอมมาพร้อมกับ ROM นะคะ 64 กิก RAM 4 แล้วก็กล้องหลังนะเป็น AI Triple Camera นะคะ 13 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.8 นะคะ ใส่ PDAF มาด้วย เลนส์ Macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ตื้นลึกนะคะ 2 ล้านพิกเซล ไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะคะ กล้องหน้านั้นมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง ขนาดจอนั้นอยู่ที่ 6.51 นิ้วนะคะ เป็นจอแบบ IPS LCD ความละเอียดระดับ HD Plus นะคะ HD Plus จะมีอัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 นะคะ 270 ppi นั่นเอง แล้วก็จอสามารถแสดงผลได้ทั้งหมด 16 ล้านสีนั่นเอง รุ่นนี้มันเป็นซีรีส์ Y นะคะ ดังนั้นราคามันก็จะไม่แพงอยู่แล้ว เป็นราคาระดับเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนถาดซิมนั้นให้มาแบบ Triple Slot นะคะ ใส่ได้ 2 ซิมกับ 1 SD card นะคะ หรือว่า 1 Memory card ด้านขวามือเนี่ยมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะคะ สวยงามนะคะนดุดชอบจริงๆ และรุ่นนี้รองรับ Wi-Fi 5 GHz อีกด้วย คือใครอยากจะใช้ Wi-Fi 5 GHz นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคใหม่แล้วนะคะ ต้องหันมาใช้ Wi-Fi 5เลยนะ คือมันเร็วกว่า 2.4 แบบโอ้โหไม่รู้กี่เท่าเลยค่ะ จากสัมผัสที่ได้จับนะคะ ต้องบอกตรงๆว่า พอเรารู้ว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ยมันดูสวยมากจริงๆนะ มันเหมือนกระจกเลยอ่ะ มันเป็นพลาสติกเดี๋ยวนี้เก่งกันมากเลยอ่ะ คือมือถือเดี๋ยวนี้ทำพลาสติกออกมา ให้มันดูเหมือนกระจกเงางามและสวยงามมากจริงๆคุณผู้ชม แต่สีขาวนี่ดีอย่างหนึ่งนะถ้าดูแตะๆไปเนี่ย มันอาจจะไปเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะ แต่ว่ามันดูเหมือนไม่เลอะนะคะ ดีมากเลย ก็ปลดล็อกได้ทั้งลายนิ้วมือด้านข้างนะคะ ใบหน้าก็ทำได้นะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของสมาร์ทโฟนในปัจจุบันที่จะต้องสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้เนาะ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องราคาไม่แพงมากนะคะนดุดมองว่าหลักการใช้งานของตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นกล้องที่น่าจะโอเคหน่อยเดี๋ยวนดุดต้องลองดู แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมด้วย มาดูข้างในกันอีกนิดนึงแล้วกัน หัวชาร์จตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ 10 วัตต์ คือต้องบอกก่อนว่าในต่างประเทศที่เปิดตัวกันเนี่ยเขาบอกว่าจะรองรับตัวของ fast charge 18 วัตต์ด้วย แต่ว่าหัวชาร์จที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์นั่นเอง อันนี้นดุดไม่แน่ใจว่าถ้าเราเสียบตัวของ Quick Charge 3.0 เข้าไปเนี่ยมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะ รอดูทดสอบในตอนรีวิวก่อนก็แล้วกัน อย่างไรก็แจ้งเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันว่าเขาให้มาอยู่ที่เท่านี้นะคะ แล้วก็ USB เนี่ยจะเป็นแบบ Micro USB มีรูเสียบหูฟัง 3.5 ให้ด้านล่างนั่นเอง เท่าที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยนดุบอกก่อนเลยนะคะว่าในลักษณะของที่เขาน่าจะทำมาเจาะกลุ่มเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเริ่มต้นจริงๆ เพราะว่า 1 คือแบตเยอะนะคะ จอใหญ่แล้วก็กล้องเนี่ยดูขอลองดูกล้องนิดนึงเท่าที่ลองถ่ายดูนะคะ กล้องเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวถ่ายรูปเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีโหมดกลางคืน ดูว่าถ้าเกิดว่ารุ่นนี้เปิดมาราคาสัก 5,000 เนี่ยถือว่าใช้ได้ เพราะว่าราคา 5,000 ถ้าได้ROM 64 RAM 4 นะคะ ได้กล้อง 3 ตัวได้บลูทูธนะคะเป็นเวอร์ชัน5 นะคะ แล้วก็ Wi-Fi รองรับ 5 GHz แล้วชื่อชั้นระดับ vivo เนี่ยนั่นถือว่าถ้าสัก 5,000 เนี่ยไม่แพง เพราะว่าตัวก่อนหน้าเขาอย่างตัว Y30 เนี่ยมัน 6,000 5,999 ใช่ไหมตัวนี้นะดุดว่ายังไงมันก็ไม่มีทางตั้ง 69 อยู่แล้วเพราะ Y30 เป็น 69 ใช่ไหมแต่ว่าจุดขายของเขาเนี่ยอย่างชัดเจนว่านดุดลองปัดๆเล่นๆดูเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเขาเน้นไปในกลุ่มของผู้ใช้งานในระดับเริ่มต้นนะคะแบตเยอะนะคะจอใหญ่ๆกล้อง 3 ตัวแบบนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องดูกันไปว่าเราเป็นคนกลุ่มประเภทไหนตัว Snapdragon 460 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ GPU เป็น Adreno 610 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับ Snapdragon 665 ดังนั้นบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยถ้าเกิดจะให้ประเมินคร่าวๆนะคะก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางโอเคนะคะนี่คือพรีวิวเท่านั้นนะคะของ vivo Y20 จอใหญ่ๆกล้องเยอะๆ ROM 64 RAM 4 แกะลายนิ้วมือด้านข้างนั่นเองแล้วก็คนที่คิดว่าด้านล่างเนี่ยทำไมยังเป็น micro USB อยู่อันนี้นดุดว่าเขาชัดเจนมากคือจะคิดว่านดุดมองว่าแบรนด์ระดับนี้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะทำมือถือมาขายใครดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเขามาขายคนเริ่มต้นนดุดบอกได้เลยว่าคนเริ่มต้นหลายๆคนเยอะมากๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนจาก micro USB มาเป็น USB Type C สักเท่าไหร่อันนี้นดุดพูดบ่อยแล้วในรีวิวว่าถ้าเกิดว่าเครื่องราคาไม่ได้แพงมากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่ามักจะมาพร้อม micro USB เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้นสมมติใส่ Type C มานะคะแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน1.0 ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากการชาร์จแบตเท่านั้นเองโอเคไอ้เรื่องใส่ได้2ด้านอันนี้มันก็เป็นจุดเด่นของ Type C แต่ว่าคนทั่วไปนะดูว่าเขาไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้ว micro USB ก็อาจจะเป็นคำถามที่ทุกคนต้องตั้งคำถามกันไปว่าแล้วคุณเอา USB Type C ไว้ทำอะไรอันนี้เป็นระดับราคาเริ่มต้นนะคะยังไงเดี๋ยวรอรีวิวนิดนึงก็แล้วกัน Gaming Test แล้วก็รีวิวเต็มเนี่ยน่าจะได้เห็นแน่นอนเพราะว่าพอมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ปุ๊บนดุก็มาจะนำมาทดสอบว่าเป็นยังไงบ้างการเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างอย่างไรก็ตามแต่วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการของเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ดุดด้วยนะคะดูกันเยอะเลยแต่มาช่วยกันกดเลยนะกดเข้าไปเยอะตึ๊ดๆๆมุ่งสู่2ล้าน Subscribe ไปด้วยกันนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย